ใครที่ ป่วยไม่สบายก็ไปเอายาทาน ที่ใต้ศาลานะ อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อาจจะมีไข้ ปวดหัวตัวร้อน ได้ วันนี้ก็จะได้ไปเดิน รอบๆเหมือนเมื่อวานนี้ การเดิน โดย ระลึกเป็นปรมัตถธรรม หรือว่าการเดินที่ จะไม่ตกไปสู่ อดีต ไม่ไปสู่อนาคต เดินโดยที่ไม่ต้องใช้ความนึกคิดอะไร เราจะต้องเพิกถอน นิมิตเครื่องหมาย ที่จิต สร้างขึ้น ที่จิตคิดขึ้นมา คือทุกครั้งที่เราเอง เพ่งจ้องสังเกต อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง ของร่างกายเช่น มองดูที่ มือแกว่งไกว มองดู เท้าที่กระทบพื้น ก็จะเกิดนิมิตขึ้นมาในใจเรา ก็คือเราก็จะเห็นภาพเหมือนกับว่าเราก้มไปมอง แต่ความจริงเราไม่ได้ก้มไปมอง แต่เราก็จะเห็นภาพนิมิตที่จิตสร้างขึ้นจากความทรงจำ ว่ากำลัง ยกเท้าอย่างนี้กำลังวางเท้า มือกำลังแกว่งอย่างนี้ ลำตัวเรา อยู่ในท่านี้ กำลังขยับเคลื่อนไหวอย่างนี้ นิมิตที่จิตสร้างขึ้นนี้เป็นธรรมชาติของจิตที่ ต้องการ บอก หรือว่าอธิบาย ความเป็นไปของร่างกายให้รู้ ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นกำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งการเกิดนิมิตขึ้นเนี่ย จิตของเราก็ ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันแล้ว จิตของเราก็จะตกไปสู่อดีต ก็คือรู้ การเคลื่อนไหว แล้วก็ ตกไปสู่ความคิดหาความหมาย คือเรารู้ว่ามีความตึงมีความหย่อน มีความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้น แต่จิตของเราก็จะคิดไปว่า กำลังเดินอย่างนั้นเดินอย่างนี้ คล้ายๆกับเรา ดูลมหายใจเข้าออก เราเองไม่ได้เห็น ลมหายใจเข้าออกจริงๆ เราเพียงแต่รู้สึกตึงหย่อน ตึงหย่อน รู้สึกถึงการกระทบของลม ที่ กระทบที่ปลายจมูกบ้างที่คอบ้าง ที่หน้าอกบ้างที่หน้าท้องบ้าง แต่ว่า จิตก็จะสร้างนิมิตขึ้นมาอธิบาย ว่าลมกำลังเข้าจาก จุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง และลมก็เคลื่อนออกจาก หน้าท้องมาหน้าอกมาลำคอ ออกไปที่ ปลายจมูก สิ่งต่างๆเหล่านี้เรียกว่าเป็นนิมิต นิมิตที่จิตสร้างขึ้น เพื่ออธิบาย สิ่งที่เรากำลังสนใจ สิ่งที่เรากำลังใส่ใจ เพื่ออธิบายความหมาย ของสิ่งนั้นๆ การรู้ในความหมาย หรือการ สร้างนิมิตขึ้นของจิต เพื่ออธิบายความเป็นไปว่า กำลังทำอย่างนั้นกำลังทำอย่างนี้กำลังทำอย่างโน้นเนี่ย เป็นการ เอาสติย้อนไปหาความทรงจำในด้านของภาษา เอาสติย้อนไปหาความทรงจำ ในด้านของความหมาย เอาสติย้อนไปหาความทรงจำ ในเรื่องรูปร่างสันฐานที่ จิตได้เคยทรงจำไว้ก่อน ก็เป็นลักษณะของ การระลึกเป็นปัจจุบันขณะหนึ่ง การตกไปสู่ ความทรงจำในอดีตอีกขณะหนึ่ง กลับไปกลับมา สลับกันไปมา การระลึกในการเจริญวิปัสสนา ต้องการให้เราเพิกถอน การระลึกไปสู่อดีต ต้องการให้เรารู้ทันสภาพ ของสิ่งที่กำลังปรากฏขึ้น ที่เป็นปัจจุบันแท้ๆจริงๆ จิตของเรา จะค่อยๆทำความเข้าใจ ต่อ ความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลง จะค่อยๆทำความเข้าใจต่อการกระทบที่รู้สึกได้ จะทำความเข้าใจต่ออาการกริยาต่างๆที่เรารู้ได้ถึงการเคลื่อนไหวของร่างกาย ถ้าหากเรา ทำได้ดี คือจิตจะไม่ตกไปสู่ความนึกคิด แต่ว่าจะ รู้ การเดิน รู้การเคลื่อนไหว รู้ความรู้สึก รู้ความตึงหย่อน รู้การกระทบ แข็งอ่อนต่างๆอย่างต่อเนื่อง อันนี้เป็นการระลึกรู้ด้วยสติสัมปชัญญะที่เป็นปัจจุบันจริงๆ คือรู้สิ่งที่ปรากฏขึ้นให้รู้เป็นปัจจุบัน คือ อะไรเกิดก็รู้ เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงหย่อนปรากฏก็รู้ หรือว่าการเห็น การได้ยินปรากฏในขณะที่เดินไป มีการเห็นมีการได้ยินเกิดขึ้นก็รู้ รู้เฉพาะธรรมชาติที่เขาปรากฏตัวให้รู้เท่านั้น เราก็ไม่ต้องไปนึกคิดย้อนว่าอันนั้นคืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้เป็นดอกไม้อะไร อันนี้มีสี สีอะไร สีสวยดีหรือยังไง ใครกำลังทำอะไร อย่างเงี้ย คืออย่าไป ให้ความสำคัญต่อความคิดนึกหาความหมายต่างๆ นี่เรียกว่าการระลึกรู้เป็นปัจจุบัน หรือว่าการระลึกเป็นปรมัตถธรรม จะต้อง เพิกถอนความคิดนึกปรุงแต่งแบบนี้ งั้นเดี๋ยวเราจะไปเดินจงกรมกันไปเดินรอบๆสถานที่ ก็ให้เรา ฝึกที่จะ ไม่ต้องคิดนึกอะไร เวลามองดูนี่ให้ให้เราสังเกตหรือว่า จะเรียกว่ามองดูรวมๆ ทั้งร่างกาย ไม่ต้องไปเพ่งจ้องมองดู อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง คือเราเดินไปก็แค่ สร้างความรู้สึกตัว ให้รู้ว่ากำลังเดินไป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  เอาเพียงเท่านี้ ไม่ต้องจ้องว่าเท้าอยู่ตรงไหนมืออยู่ตรงไหน ไม่ต้องสร้างภาพขึ้นมาในใจ เอาใจของเรา มองดูรวมๆให้รู้รวมๆว่ากำลังทำอะไร เรากำลังมีการเคลื่อนไหวอยู่อย่างไรเท่านั้นพอแล้ว คือไม่ให้เผลอในขณะ มีการเคลื่อนไหว และเมื่อมีการเห็นมีการได้ยิน มีการได้กลิ่นอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เดินไป ก็เพียงแต่มีสติสัมปชัญญะ กำหนดรู้ทันว่า มีการเห็นก็สักแต่ว่าการเห็นเกิด มีการได้ยินก็สักแต่ว่าการได้ยินเกิด เมื่อได้กลิ่นก็สักแต่ว่าการได้กลิ่นปรากฏเกิดขึ้นให้รู้เท่านั้นพอ ไม่ต้องคิดอะไรนะ ฝึกที่จะเพิกถอน สมมติบัญญัติ หรือว่าความคิดไปสู่อดีต สู่ความทรงจำ ในด้านของนิมิตเครื่องหมายรูปร่างสันฐานอะไรต่างๆออกไป เชิญทุกท่านได้ไปตั้งแถวกัน